สวัสดีครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มางานในวันนี้นะครับก็โจทย์ก็คือเป็น next chapter ของ real estate ไทยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูว่า next chapter เป็นอย่างไรก็ขออนุญาตเท้าความให้เราเห็นกันว่าสถานะที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นภาพของตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยต้องเรียนว่า by unit นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยในแง่ถ้าดูสีน้ำเงินก่อนนะฮะ จะเห็นว่าเป็นส่วนของยอดขายแนวราบ โดย unit แล้วเนี่ยถ้าดูตามนี้แทบไม่ได้เพิ่มเลย สิบกว่าปีที่ผ่านมา อันนั้นคือเราข้อลบ ข้อบวกคือจะเห็นว่ากระทั่งในช่วงที่เราโดนวิกฤตโควิด ยอดขายของสินค้าประเภทแนวราบก็แทบไม่ได้ลดเลยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเป็นสินค้าที่ค่อนข้างเสมอต้นเสมอปลายเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ยัง maintain อยู่ได้ ตรงข้ามกัน คอนโดมิเนียมจะเห็นว่าเป็นสินค้าที่มีการปรับตัวขึ้นและลง ตามช่วงเวลาจริงและและตาม sentiment ด้วยอย่างค่อนข้างชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอสังหาริมทรัพย์ไทย ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับพอเศรษฐกิจมาได้ดีการเก็งกำไรก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าปี สิบเจ็ดเนี่ยจะมีการเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์ไทยในในแง่ของคอนโดอยู่บ้าง ก็จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจลดลงหรือโควิดฮิตเข้ามาลูกค้าชาวต่างชาติหายไปคนไทยพอโดนมาตรการ แอล ที วี มาตรการ แอล ที วี เข้ามาเริ่มใช้ปี สิบเก้า นะครับก็ทำให้เห็นว่ากำลังซื้อในแง่ของคอนโดมีการปรับตัวลดลงบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีไซเคิลบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่อันนี้เราพูดถึงในแง่ unit ถ้าพูดถึงในแง่ value แล้วจริงๆมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องแหละเพราะอะไรเพราะในช่วงที่ผ่านมาถามว่าสิบปีที่แล้วในทำเลเดียวกันที่เราสร้างบ้านเดี่ยวขายในราคาประมาณสี่ล้านบาท วันนี้ในทำเลนั้นโดยการที่เรามีทั้ง inflation ค่าก่อสร้าง แรงงานแล้วก็ราคาที่ดินที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย ตอนนี้ทำเลเหล่านั้นที่เคยเป็นสี่ล้านบาทสิบปีที่แล้วตอนนี้เราขายห้าล้านปลายหกล้านบาทแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ value เนี่ยมีการเติบโต แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้จากชาร์ตนี้อย่างชัดเจนเลยก็คือ การเติบโตในแง่ของ unit sold มันไม่ได้มีชัดเจนขนาดนั้นนะซึ่งอันนั้นก็เป็น challenge หลักของ developer ไทยก็ว่าได้ ครับอันนี้ในแง่ของ key challenge ที่เราเจอคืออะไรนะครับอย่างที่เรียนนะครับ มีเรามีมาตรการ แอล ที วี ที่เกิดขึ้นจริงๆเริ่มต้นเนี่ยประมาณปีสิบเก้ามารอบหนึ่งแล้วนะครับจริงๆปีสิบเก้าที่มีการปรับตัวลดลงตอนนั้นไม่ใช่เพราะโควิด สิบเก้า เพราะโควิด สิบเก้า มาฮิต ปลายปีสิบเก้าแล้วจริงๆก็คือ impact จริงๆเนี่ย ฮิตตลาดอสังหาไทยเนี่ยปียี่สิบนะครับ ปีนั้นถ้าผมย้อนกลับไปหน้าหนึ่งนะครับจะเห็นว่าปีสิบเก้าเนี่ยคอนโดมีการปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เพราะการประกาศใช้มาตรการ แอล ที วี ในช่วงต้นปี นะครับ ก่อนหน้านี้มีลูกค้าบางกลุ่มที่สามารถมีกำลังซื้อได้ อยากจะซื้อคอนโดออกมาซื้อ พอมีมาตรการ แอล ที วี ขึ้นมา แปลว่าลูกค้าต้องมีเงินผ่อนเงินดาวน์มากขึ้น และมาทำให้ force ลูกค้า เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ตอนนั้นมีกำลังซื้อได้เนี่ยอาจจะอยู่ในข่าย risk แล้วว่าจะซื้อ บ้านหรือคอนโดหลังนั้นได้หรือเปล่าทำให้กำลังซื้อหายไปบ้าง ปีนี้ challenge หลักก็คือมาตรการ แอล ที วี กลับมาแล้วนะครับจริงๆมาตรการ แอล ที วี เนี่ย ตอนที่แบงก์ชาติประกาศใช้บอกว่า key หลักก็คือเห็น moment ของการเก็งกำไร เข้ามาในตลาดตอนนั้นปี สิบเก้า นะครับ ซึ่งจริงพูดตรงๆ ช่วงปี สิบเก้า นั้นเป็นช่วง tail end ของการเก็งกำไรตลาดอสังหาไทยแล้วด้วยซ้ำ นะครับ ครั้งนี้พอตลาดเริ่มหักหัวขึ้นมาแบงก์ชาตินำมาใช้ใหม่ ก็เป็น challenge หลักเลย เพราะว่าลูกค้าบางส่วนที่พอมีการ relax มาตรการ แอล ที วี ไปในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา แล้วเขาซื้ออสังหาได้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ณ วันนี้กลับมาสถานะเดิมแล้ว ซื้อไม่ได้หรือซื้อยากขึ้นในลูกค้าบางกลุ่มนะครับ สอง แน่นอนเรามีตัว inflation ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ปีที่แล้วอสังหาจะโดนมากกว่า หลาย ๆ ธุรกิจนะครับ จริง ๆ ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ มี ค่าแรงขั้นต่ำปรับขึ้นและอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นธุรกิจที่อ้างอิงแรงงานโดยที่อ้างอิงค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเยอะพอสมควร ราคาวัสดุก่อสร้าง ราคาเหล็กต่างๆ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะเลย นะครับ เพราะฉะนั้นปีที่แล้วจน carry มาถึงปีนี้เนี่ยมันทำให้ ในมุมของลูกค้าเองกำลังซื้อบ้านเนี่ย หายไปพอสมควร แอล ที วี เข้ามากู้ยากขึ้น บ้านหลังเดิมณวันนี้แพงขึ้น หลายๆเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว รวมถึงอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นทำให้แน่นอนว่าในแง่การผ่อนชำระต่อเดือนของลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับ point สองหลายท่านพูดไปแล้วนะครับ aging population ต้องเรียนว่า จริงๆ คนมีอายุยืนขึ้น จริง ๆ ก็ไม่ได้เดือดร้อนอสังหาริมทรัพย์เท่าไหร่ ข้อเสียของประเทศไทยมากกว่าคืออัตราการเกิดที่ค่อนข้างต่ำและเป็นอย่างต่อเนื่องมาตลอด ต้องเรียนว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างอ้างอิงกับ life stage ของลูกค้าเยอะเลย นะครับ เช่น ยี่สิบ ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้ว หรือวันนี้ก็ตามกลุ่มลูกค้าที่ซื้ออสังหาเยอะที่สุดก็ตราบใดก็ตามเป็น สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่ aging population การเกิดน้อย แปลว่ามองไปข้างหน้า โอกาสที่คนจะอยู่ในช่วงที่เป็น peak เลยของการซื้อบ้านคือ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปีเนี่ยอาจจะมีน้อยลงบ้าง นะครับทำไมต้อง สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี เพราะว่า ลูกค้าจริงๆซื้อบ้านเนี่ยมีสอง สองสามกลุ่มหลักนะครับ ถ้าตัดกลุ่มเก็งกำไรหรือกลุ่มลงทุนออกไป ก็จะเป็นกลุ่มอันแรกคือ first home buyer ส่วนใหญ่ก็ซื้อประมาณ ยี่สิบ ปลาย สามสิบ หรือ สามสิบ ต้น แต่กลุ่มที่หลักที่สุดเลยคือกลุ่ม upgrader นะครับในเมืองไทยนะครับ คือพอคนอยู่มาถึง life stage นึงแล้ว เห็นว่า เอ้ยกำลังจะแต่งงาน ซื้อบ้านที่ไปอยู่กันกับคู่คู่ชีวิต พอมีลูกคนที่หนึ่งคนที่สองมีการขยับขยายบ้านที่ไม่ว่าจะด้วยทำเลโรงเรียนลูกที่สะดวกขึ้น หรือความต้องการจำนวนห้องนอน ห้องอเนกประสงค์ต่างๆที่เพิ่มขึ้น อันนั้นทำให้ aging population ก็จะเป็นอีก key challenge หนึ่งเลยนะครับของอสังหาริมทรัพย์ไทยมองไปข้างหน้า ส่วนสุดท้ายคือ behavior ที่เปลี่ยนแปลงไป จริงๆ หลายท่านพูดมาตลอดเลยว่าโควิด สิบเก้า ฮิตธุรกิจนั้นธุรกิจนี้อย่างนี้ อสังหาริมทรัพย์โดนเช่นกันนะครับ แต่ว่าอสังหาเนี่ยหลายคนก็ถามผมว่าจริงๆ อสังหาก็น่าจะเป็นธุรกิจที่โดนผลกระทบจากโควิดน้อยกว่าไหม เพราะยังไงมันก็เป็น physical goods ยังไงคนก็อยู่ แน่นอนว่าอาจจะมีการปรับดีไซน์นู่นนี่นั่น ซึ่งเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ แต่หนึ่งในสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือนอกจากตัว functionality การออกแบบแล้ว พฤติกรรมลูกค้าในการหาซื้อบ้าน ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปแทบจะโดยสิ้นเชิงนะครับ ถ้าย้อนไปกระทั่งแค่ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาในโครงการเรา ต้องเรียนว่ามีการศึกษาข้อมูลมาไม่ได้เยอะมากนะเขามองทำเลเป็นหลัก มองขนาดบ้านที่ต้องการมองระดับราคาเป็นหลัก แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเวลาเข้าไซต์ถ้าเซลล์ถามลูกค้าบอกว่าเคยชอบไปชมโครงการอื่นมาหรือยังในละแวกนี้ ถ้าลูกค้าบอกว่ายัง เตรียมตัวได้เลยว่าเดี๋ยวอีก สอง เดือนเจอลูกค้าอีกที ถ้าลูกค้าสนใจเรา พอลูกค้าก็จะไปช็อป แปด โครงการ สิบ โครงการที่เขาสนใจก่อน แล้วค่อยมามา visit โครงการอีกครั้ง วันนี้จากโควิด สิบเก้า ที่มีจริงๆจาก สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือโควิด สิบเก้า เปลี่ยนพฤติกรรมลูกค้านะครับ พอลูกคนอยู่บ้านมากขึ้น มีการคุ้นชินกับการช้อปปิ้งออนไลน์มากขึ้น search หาข้อมูลมากขึ้น อันดับหนึ่งสองพฤติกรรมลูกค้าจริงๆ ก็เริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่โซเชียลมีเดียเริ่มมีความสำคัญมากขึ้นในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาแล้ว สิ่งที่เราเห็นคือ วันนี้เวลาลูกค้าเข้ามาชมไซต์เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ตอนนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกค้า เมื่อสักครู่ผมบอกว่าลูกค้าเข้ามาวันนี้อีก สอง เดือนเราเห็นเขาอีกที แล้วเขาค่อยตัดสินใจซื้อบ้าน ถ้าเขามองว่าบ้านเราเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เขาได้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาที่ไซต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าสามารถวางเงินจองได้โดยทันที เลือกบ้านมาเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายๆเขาเลือกโครงการมาเรียบร้อยแล้วว่า โครงการนี้แหละเขาคิดว่าเหมาะกับเขาที่สุด แล้วเขาก็เลือกว่าเออดูทำเลบ้านดูว่าบ้านอยู่ตรงไหน ฟังก์ชันบ้านเหมือนที่เขาไป search มาในเน็ตหรือเปล่า ดูจากบล็อกเกอร์มาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตอนนี้โซเชียลมีเดียมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งทวีคูณเลย ที่จะเป็นตัวบอกว่าลูกค้าจะเลือกอย่างไร ลูกค้าพูดง่ายๆคืออยากจะฟังเซลล์น้อยลงแล้วเชื่อตัวเองมากขึ้น เชื่อตัวเองในมุมที่เขาฟังจากอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ มาหมดแล้ว แน่นอนว่าบริษัทก็ต้องมีฟังก์ชันอย่างเรามี ไลน์ โอ เอ เพื่อถ้าลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติมใดๆ ลูกค้าเข้าไปในเว็บไซต์มีข้อมูลครบถ้วน ตอบโจทย์ลูกค้าเหล่านั้นได้ แล้วลูกค้าเข้ามา visit site แล้วก็ตัดสินใจโดยเร็ว ซึ่งเต็มที่นะครับ ลูกค้าก็อาจจะมี สกรีนโครงการที่อยู่ในข่ายที่เขาอาจจะมีสิทธิ์เลือกซื้อเนี่ย เหลือ สอง หรือ สาม โครงการเท่านั้น แล้วก็ตัดสินใจเลือกซื้อ พฤติกรรมตรงนี้เป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างชัดเจนหลังโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าพูดมาก็จะเห็นว่ามีภาพลบพอสมควรเรามีมาตรการ แอล ที วี กำลังซื้อลูกค้าหายไปนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ในขาขึ้นก็หวังว่าจะขึ้นน้อยลงเร็วๆนี้ แต่ก็คงยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับ มีภาพลบหนึ่งในสิ่งที่ผมได้ยินมาตลอด เรามี aging population คนเกิดน้อย อสังหาเมืองไทยจริง ๆ มันก็ ไม่โตมานานแล้ว แล้ว developer จะอยู่ได้อย่างไร แล้วมันจะเติบโตต่อได้หรือ นะครับเขาต้องบอกว่าในมุมที่จะมองว่า unit จำนวน unit อาจจะเติบโตมากน้อย หรือเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเนี่ย ผมคิดว่าเป็นไปได้ ด้วยเหตุผลที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ในแง่ value นั้นไม่ค่อยต้องเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะเราเห็น inflation ในแง่ของที่ดินที่เป็นการปรับอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้ว มี inflation ของราคาวัสดุก่อสร้าง ค่าแรงที่ปรับขึ้นอยู่แล้ว แล้วจริงๆการแข่งขันเนี่ยของอสังหาไทยถ้าถ้าย้อนไปดูนะครับ ในแง่ของ gross margin ของ developer ไทย ผ่านมา สิบ ปีก่อนหน้านี้ใครอยู่เลเวลไหน ตอนนี้ก็อยู่เลเวลเดิม เพราะการแข่งขันเป็นไปได้ด้วยค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็ลูกค้าแต่ละคนมีbrand equity ที่ค่อนข้างแข็งแรง และลูกค้าก็เลือกการแข่งขันที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ในแต่ละ developer ที่จริงๆ ก็มี strength และ weakness ที่ค่อนข้างต่างกัน แล้วก็ครอบคลุม สินค้าได้ครบถ้วนณปัจจุบัน และ growth driver มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ อันแรกคือ infrastructure นะครับ ต้องเรียนว่า ปกติแล้วเวลาเรามองเราชอบจะมองถึงตัวเลขที่เป็น hard number นะครับ เราจะมองว่า population เติบโตเท่าไหร่ คนในกลุ่มนี้ มีจำนวนมากขึ้นหรือน้อยลง อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นแปลว่าคนต้องซื้อน้อยลงสิ หรือพอ inflation เพิ่มขึ้นคนก็ซื้อได้ยากขึ้นใช่ไหม นะครับ ทั้งหมดนั้นใช่นะครับ แต่ในขณะเดียวกัน หนึ่งในสิ่งที่ drive อสังหาริมทรัพย์ได้ดีที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็คือ infrastructure ที่พัฒนาขึ้น ในแต่ละประเทศ บางคนบอกว่าประเทศไทยจริง ๆ เราก็มีรถไฟฟ้าเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้เครือข่ายก็ครอบคลุมไปเยอะแล้ว จริง ๆ ต้องเรียนว่าวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ อสังหาไทยเราเริ่มมี ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่กว่าคนจะใช้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสายสีน้ำเงินอย่างแพร่หลายจริง ๆ ผ่านไปอีก ห้าหก ปี ถ้าจำกันได้ในช่วงนั้นนะครับ จนเมื่อมีเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นสายสีเขียวส่วนต่อขยายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มีสายสีม่วง สายสีอะไรต่างๆ เข้ามา แล้วก็ reach out จะเห็นว่าในช่วงการพัฒนาช่วงต้นเนี่ยเป็นเหมือนกับจากกลางเมืองแล้วแทงออกไปในแต่ละมุมเมืองมากกว่า ถ้าเราลองนึกถึงประเทศที่พัฒนาแล้ว เซ ลอนดอนเป็นต้นนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่าพอเขา develop ไปจนถึง จุดหนึ่งแล้วเนี่ยเครือข่ายรถไฟฟ้าไม่ต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นมากแล้ว เพราะมันมีเครือข่ายใยแมงมุมที่ครอบคลุม ลูกค้าจะเริ่มจากจุดไหนอยากจะไปไหน ในเมืองไปได้หมดแค่ต่อ หนึ่ง สอง สาม ต่อ ไปได้ ประเทศไทยวันนี้ต้องเรียนว่ายังไม่ใช่ถึงจุดนั้น แต่มันกำลังจะเป็นไหม มันกำลังจะเป็นนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สถานี แปด interchange ซึ่งยังน้อยมาก ถ้าบอกว่าจากรถไฟฟ้าสายสีม่วง ผมจะไปสำโรง อันนี้เรากำลังพูดถึง ไปได้นะฮะแต่ต่อยากแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างมาก นะครับ ตอนนี้เรามี แปด สถานีรถไฟฟ้าแล้ว เชื่อหรือไม่ว่าในอีกไม่กี่ปีอันนี้ก็ตามแผนที่ approve มาแล้วเนี่ยนะครับที่ที่มีชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับ ใน สิบ กว่า ยี่สิบ ปี เราจะมีถึง ห้าสิบเอ็ด interchange interchange จะเพิ่มขึ้นถึง หก กว่าเท่าตัวทีเดียว แล้วการคมนาคมนะช่วงนั้นจะสะดวกขึ้น หลายท่านก็คงสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไม พอมีสถานีรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น จริง ๆ ที่ดินมันก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วทำไมคนต้องซื้อเพิ่มขึ้น เพราะว่าจริง ๆ แล้ว หนึ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดคือ infra เนี่ยเป็นตัว lead demand ที่ดีที่สุดเลย นะครับ ลองนึกถึง คนที่รู้จักท่านก็ได้ คงมีหลายคนที่ก่อนหน้านี้ไม่มีไม่มีรถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อได้โดยสะดวก เขาไม่ได้คิดจะซื้อคอนโด คนที่เริ่มใน life stage ตัว แรกอาจจะอยู่กับพ่อแม่ก่อน ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ๊ะรถไฟฟ้าค่อนข้างสะดวก เขาสามารถไปทำงานได้โดยง่าย ถ้ามีรถไฟฟ้าในทำเลที่สะดวกเพียงพอ เขาก็ซื้อคอนโดเล็ก ๆ อยู่ก็ได้ เป็นบ้านหลังที่สองเสาร์อาทิตย์อาจจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่บ้าง มีลูกค้าลักษณะนั้นนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดู กรุงเทพตอนบนนะครับ สายสีเขียวส่วนต่อขยายที่ไปคูคต อันนี้ area ที่ไฮไลท์มาคือ area ตั้งแต่ เกษตรเป็นต้นไป เพราะจริงๆรัชโยธิน อาจจะค่อนข้างคึกคักมาก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนหน้าที่จะมี การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายไปทางทิศเหนือเนี่ย ยอดขายต่อปี อยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย ล้านบาท เท่านั้นเอง นะครับ พอ เริ่มสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวแล้ว ลูกค้าเห็นแล้วกระทั่งยังไม่เสร็จก็ตามนะครับ ลูกค้าเห็นว่าจะสะดวกใน สองสาม ปีข้างหน้า การซื้อขายใน area นั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว แล้วเกิดอะไรขึ้น เราบอกว่า population ไม่เพิ่ม นะครับ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ที่ผมบอกเป็น sweet spot หรือสำหรับคนที่ซื้อบ้านใหม่ก็ตามเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ก็เพิ่มน้อยมาก นะครับ ทำไม ถึงมีกำลังซื้ออสังหามาต่อเนื่อง เพราะ population per household มันลดลงเรื่อยๆ จากรถไฟฟ้า อันนี้ตัวเลขในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ แล้วต้องเรียนว่าตัวเลขนี้ผมไม่ได้ทำ trend line นะฮะ อันนี้เนี่ยพลอตต่อปีแต่บังเอิญมันก็ออกมาเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย นะครับ เพราะพอมีรถไฟฟ้าที่สะดวกอำนวยความสะดวกใน สิบ ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้า ที่มีความต้องการ คือต้องเรียนว่าก่อนหน้านี้ ลูกค้าที่จะซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า ตั้งแต่ก่อนมีเครือข่ายรถไฟฟ้าที่ expand มากขึ้นอย่างตอนนี้มีไหมมีนะครับ แต่ด้วยความที่รถไฟฟ้าสายสีเขียวดั้งเดิมและสายสีน้ำเงิน เอ็ม อาร์ ที เนี่ยมันอยู่กลางเมืองทีเดียวเนี่ย ทำให้ คนที่จะซื้อคอนโดราคา หนึ่งถึงสอง ล้านบาท ซึ่งจริงต้องเรียนว่า เป็น market ที่ใหญ่มากๆ แต่ราคาที่ดินในรถไฟฟ้าสายสีเขียวเดิมและสายสีน้ำเงินมันทำให้เขาซื้อไม่ได้ เราไม่สามารถทำ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท เพื่อ serve need ของลูกค้าได้ดีกว่า พอมันแทงออกไป นอกเมืองมากขึ้นไปสำโรง ไป รัตนาธิเบศร์ ไปคูคต นะครับ เราก็จะเห็น คอนโดที่สามารถอยู่ใน range ราคา หนึ่งถึงสอง ล้านบาท ซึ่งซึ่งเป็น sweet spot ใหญ่ที่สุดเลยของกลุ่มคนที่เพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่นาน นะครับ แล้วมันก็ lead demand ตามนี้ทำให้ population per household ลดลง ซึ่งตัวนี้ก็มา compensate ตัวที่เราบอกว่า population มันไม่ได้โตมากนัก ใช่ครับ ข้อเสียคือ ตัวเลขนี้มันไปได้ต่ำสุดก็แค่หนึ่งนะฮะคือทุกคนอยู่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็จบแล้วเราคงไปไม่ถึงจุดนั้น แต่ถามว่ามันจะ carry on ไปถึง หนึ่งจุดห้า ตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะครับ นอกจากนั้นก็มี ถนนต่างๆที่ตัดใหม่เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยในกรุงเทพนะครับ ซึ่งก่อให้เกิด demand ผมไม่ต้องพูดมากเลยนะครับ ลองนึกถึงตัวกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่อันนั้นชัดเจนที่สุดเลย บูมมากๆ แล้วก็เปิดตลาด บ้านราคาสูง เพราะก่อนหน้านี้จะซื้อบ้านราคาสูงที่ดินที่เดินทางได้โดยสะดวก เพราะ การซื้อบ้านราคาสูงน่ะไม่ได้ยาก แต่ให้เดินทางเข้าเมืองได้สะดวกเพียงพอเนี่ย ที่ลูกค้าจะอยากซื้อเนี่ยมันยาก เพราะฉะนั้นพอเปิดทำเลเหล่านี้ เปิดเทพรักษ์ มันก็ทำให้มี demand เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ driver ที่สองก็เป็นกำลังซื้อชาวต่างชาตินะครับ อันนี้ขอแชร์ก่อนว่าอันนี้เป็น กำลังซื้อชาวต่างชาติเซหนึ่งเก้าสองศูนย์ก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้าก็เป็น pre covid แล้วกันนะครับ มีกำลังซื้อมากพอสมควร ช่วงโควิดลดลงอย่างที่เราคาดกันได้ไม่ยากนักนะครับ แล้วครึ่งปีหลังที่ผ่านมาก็เริ่มมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนแล้ว ก็ผมจะแชร์ภาพที่สองก็จะเห็นว่าลักษณะเดียวกันในแง่ value ที่แชร์แง่ value เพราะจะเห็นว่าตัวด้านขวาล่างเนี่ย นะครับ ในแง่ value เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แปลว่าในครึ่งปีหลังของปี สองสองเนี่ย ลูกค้าชาวต่างชาติเข้ามาแล้วก็ซื้อสินค้าที่มี value เพิ่มขึ้น อย่างชัดเจน แล้วคิดว่าอันนี้ก็คงเป็น ซึ่งสัญญาณที่ดีนะครับว่าอสังหาไทยเนี่ยจะไปต่อได้นอกจาก รถไฟฟ้าที่จะช่วยผลักดัน demand แล้วก็จะมีชาวต่างชาติที่เริ่มเข้ามาในเมืองไทยมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็คงเป็นคอนโดอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งคือ developer ก็เติบโตโดย provincial market นะครับการเติบโตในภูมิภาค อย่างศุภาลัยเราเองเราเป็นบริษัทที่ทำตลาดในภูมิภาคเยอะที่สุดนะครับตอนนี้เราอยู่ใน ยี่สิบ กว่าจังหวัด ทั่วประเทศแล้วเราตอนนี้ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของยอดขายศุภาลัยเนี่ยมาจากหัวเมืองภูมิภาคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเติบโตขึ้นไปอีกเรื่อยๆด้วย นะครับต้องเรียนว่า หลังจากโควิดแล้วจริงๆ ภูมิภาค recover ได้ดีมาก นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยจริงๆ อี อี ซี เนี่ยดีมาตลอดนะครับชลบุรีระยองเนี่ยเป็นสองจังสองจังหวัดที่ทำยอดขายติด top เรามาตลอด สี่ห้า ปีหลัง ปีนี้กำลังจะเปลี่ยนไป ปีนี้ที่จะแซงทางโค้งมาคือภูเก็ต นะครับจริงๆภูเก็ตเนี่ยก็ดีมากตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ดีขนาดไหนผมแชร์ง่ายๆนะครับปีที่แล้วภูเก็ตเนี่ยดีกว่าปีก่อนหน้าเท่าตัว นะครับ ปีนี้เราจะเติบโตอีกน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในภูเก็ต นะครับสามเดือนแรกของภูเก็ตเนี่ยทำยอดขายได้เท่ากับครึ่งปีของปีที่แล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับการฟื้นตัวในภูเก็ตเป็นไปได้อย่างชัดเจนและหลายคนบอกว่าภูเก็ตตอนนี้ตลาดต่างชาติบูมคือต้องเรียนว่าเราขาย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าคนไทย นะครับเพราะพอตลาดท่องเที่ยวฟื้นคืนมา ลูกค้า ชาวไทยเองก็มั่นใจเพียงพอว่าเขาทำงานใน Service Industry หรือ Tourist Industry ที่ที่รองรับการท่องเที่ยว แล้วเขามั่นใจแล้วว่าตลาดนี้ฟื้นกลับมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ไปต่อได้ และอีกส่วนที่สำคัญก็คือ K-shape recovery นะครับ ทุกคนโดนฮิตจากโควิด สิบเก้า ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่กลับมาต่างกัน นะครับอันนี้ผมแชร์ให้เห็นว่าอันนี้เรานำยอดขายจาก Developer หก รายแรก นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวสีน้ำตาลคือมูลค่าตลาดรวมอันนี้ยกตัวอย่างกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ยอดขายจากหกรายแรกก่อนหน้านี้ก็เซประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับบวกลบ นะครับช่วงโควิด Developer ที่ปรับตัวได้ ยังมีเงินทุนพัฒนาโครงการต่อเนื่องได้ก็ยังสามารถ กินตลาดได้ เพิ่มเติม ถึงจะปรับลดลงบ้างเพราะในช่วงสองปีที่ผ่านมา Developer รายอื่นเริ่มกลับเข้ามาทำตลาดบ้างแต่ต้องเรียนว่าจากการที่ธนาคารค่อนข้างปล่อยสินเชื่อทำโครงการยากมากตั้งแต่สัก สามสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ทำให้ Developer ที่ มีกำลังเงินมีมี cash flow on hand มากกว่าผมเรียกอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ก็ยังสามารถเปิดตัวโครงการเพิ่มเติมได้และในมุมที่ตลาดกลับมาก็ฟื้นตัวได้ดีกว่า ภาพนี้เป็นอย่างนี้ปีนี้จากตัวเลขที่แต่ละ developer แจ้งมาเนี่ย top หกอาจจะเติบโตในด้านเปอร์เซ็นต์ไปมากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นในแง่ทุกวิกฤตแล้ว Recovery กลับมาแต่ละคนก็มีโอกาสที่ต่างกันอยู่ที่จะเลือกทำตลาดอย่างไร นะครับ เวลาเหลือไม่มากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงเทรนด์นะแล้วถามว่าแล้วในการการดีไซน์การออกแบบมีอะไรต่างไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คงเรียนว่าลูกค้าตอนนี้จาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรามีโควิด สิบเก้า ที่ทำให้คนรู้สึกว่า privacy หรือความปลอดภัยการแยกห้อง การ work from home แล้วมันมี needs ต่างๆ ที่เขาเพิ่งค้นพบว่าจำเป็นต้องใช้ หรือโซเชียลมีเดียทำให้จริงๆ แล้ว interest ของคนแตก กระสายโดยโดยสิ้นเชิงนะฮะแต่ก่อนคนมีความชอบคล้ายๆกัน เลือกทำสิ่งคล้ายๆ กันมากกว่าตอนนี้ พฤติกรรมตอนนี้ลูกค้าเปลี่ยนไป แปลว่าเราก็ต้องออกแบบ บ้านที่รองรับ อะไรแบบนี้มากขึ้น การออกแบบห้อง พิเศษ ที่ลูกค้าสามารถทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบได้ ผมยกตัวอย่างนะครับ ก่อนหน้านี้ สักสิบกว่าปีที่แล้วเราเริ่มทำ บ้านมีสี่ห้องนอน ปกติแล้วต้องเรียนว่าอสังหาไทยข้อเสียข้อหนึ่งคือ สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ย้อนไปดูบ้าน ยี่สิบ ปีที่แล้วกับ สิบ ปีที่แล้ว ต่างกันในรูปแบบนะครับ แต่ฟังก์ชันเนี่ยก็ สาม นอนหรือ สาม น้ำหรือ สอง น้ำ ห้องนอนอยู่ข้างบนหมด นะครับ อันนี้ผมกำลังพูดถึงบ้าน say mid income นะครับ บ้าน luxury ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอยู่แล้ว นะครับ เพราะคนก็ต้องการแค่นั้น ถามว่า พอในช่วงที่ผ่านมา คนเริ่มเห็นว่า เอ้ย เขาต้องการ อะไรที่ต่างไป แต่ก่อนเนี่ยเราเริ่มทำสิบกว่าปีที่แล้วเราเริ่มทำบ้านสี่ห้องนอน โดยเจตนาคือตอนนั้นลูกค้า มีผู้สูงอายุนะจริงๆห้องสี่ห้องนอนถ้าสิบปีที่แล้ว developer ทุกคนพูดถึง บ้านผู้สูงอายุนะครับทำ soft floor ทำราวจับทำอะไรก็ตาม แต่สักสี่ห้าปีหลังเราเริ่มเห็นว่า ห้องนอนที่สี่ที่อยู่ชั้นล่างเนี่ย ลูกค้าไม่ได้ใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกค้านำมาใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ นะครับมีลูกทำเป็นห้องนั่งเรียน ทำเป็นห้องเล่นกีตาร์ทำเป็นห้องดูทีวี ตามไลฟ์สไตล์ที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้น developer แต่ละคน ก็ต้องปรับเปลี่ยน การออกแบบออกมา แล้วก็ลามมาถึงคอนโดอย่างที่เห็นนะฮะคอนโด ตอนนี้ one bed เฉยๆ แต่ก่อนคนอยู่สตูดิโอเปลี่ยนมาเป็นเอออยากได้ one bed จะได้มีห้องนอนแยกออกมา ตอนนี้ one bed plus เพราะต้องมีห้องอเนกประสงค์นี้ไว้เผื่อจะสตรีมมิ่ง ไว้เผื่อจะทำกิจกรรมอื่นๆนะครับหรืออยู่กันสามีภรรยาก็จริง แต่ก็อยากจะมีarea ส่วนตัวไว้บ้างถ้าทำได้ นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมา หรือทาวน์โฮมรูปขวาล่างเนี่ยเป็นทาวน์โฮมซึ่งแต่ก่อนถ้านึกถึงทาวน์โฮมซึ่งพูดง่ายๆก็เป็น budget หน่อยนะครับ สองล้านสองล้านกว่าบาท ปกติเข้าไปก็จะเจอ living room ก่อน ห้องครัวอยู่ด้านหลัง อันนี้ทุกท่านถ้าเคยดูทาวน์โฮมแทบคิดได้เลย หลังๆเราก็ต้องออกแบบใหม่เพราะลูกค้าบอกว่าอยากอยู่ทาวน์โฮมเพราะงบเท่านี้ก็จริง แต่อยากได้พื้นที่สวน แล้วทำยังไงเราย้ายครัวไปอยู่ด้านหน้าใส่พื้นที่สวนด้านหลัง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องออกแบบให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น หรืออย่างนี้เลยสุดโต่งนะฮะนี้เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับ เป็นบ้านแมว พูดง่ายๆคือคนอยู่หลักเป็นคนนะฮะ แต่เจ้าของบ้านตัวจริงคือแมว นะครับ อันนี้ก็พนักงานเราที่รักหมาแมวเนี่ยก็บอกเลยว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ย เราเชื่อว่าเรากินใจลูกค้าได้แน่นอน แล้วมันตรงทำให้ลูกค้าเห็นได้เลยว่า functionality ที่เราออกแบบให้มันถูกต้องมันตรงใจ นะครับ อื่นๆก็มีอีกมากมายนะครับ ตอนนี้คอนโดมิเนียมคงไม่ได้ออกแบบเพื่อ รองรับการอยู่อาศัยแบบปกติแล้วนะ ตอนนี้เราต้องทำห้องนิติบุคคลที่ใหญ่ขึ้นเท่าตัว เพราะอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันต้องมาเก็บพัสดุที่จะส่งมา สาม วันหลังจาก สิบเอ็ด สิบเอ็ด และ สิบสอง สิบสอง นะครับ มีจุด drop off อาหารให้ลูกค้าโดยเฉพาะจะได้ไม่ต้องไปปนกัน นะครับ หรือ ลูกค้าหลายท่านบอกว่า pain point ในการอยู่บ้านจัดสรรนะอยู่ก็ดีนะ ชอบพื้นที่สวน แต่เวลา Messenger มาส่งของเรายากมาก อันนี้เราร่วมกับธรรมสรซึ่งเป็น partner ของเรานะครับ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะฮะมี ถังขยะซึ่งปกติมีกันอยู่แล้ว แต่มีจุด drop ของด้านบน ซึ่ง drop เข้าไปแล้วมัน seal นะครับไม่ไม่ไม่ใช่คนเปิดแล้วไปหยิบมาได้ นะครับ ก็จะนำมาใช้แล้วอะไรเหล่านี้คงมีมากขึ้น เวลาผมหมดแล้วนะครับ ผมแชร์อันสุดท้ายแล้วกันนะครับ แล้วก็ด้านขวา storage นะครับ อันนี้ผมพูดถึงคอนโด คน ต้องการที่เก็บของ ก่อนหน้านี้ลูกค้าเราถ้าสมมติมีทำธุรกิจ สมมติขายออนไลน์ทำอย่างไร บางคนก็ ก็ปล่อยไว้ในห้องแต่ห้องพื้นที่เล็กนะฮะ อยากอยู่ทำเลดีก็ได้ห้องเล็กหน่อย ก็อยู่กันไป บางคนก็บอกว่าเอาไปเช่า storage ข้างนอก ซึ่งก็เริ่มเห็นอย่างนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แล้วจริง ๆ แล้วที่ไหนเนี่ยมันสะดวกที่สุดสำหรับลูกค้าในการทำ storage ก็คือในคอนโดนั่นแหละ จริง ๆ แล้วพอออกแบบคอนโดมันก็จะมีในส่วนบางส่วนของคอนโดที่มันเป็นมุมอับมุมอะไรที่พอทำห้องลูกค้าบอกว่าเอ้ยทำเลไม่ดีพอไม่ซื้อ ถ้าเรา turn เป็น storage ซึ่งผูกมันถึงมันจะอยู่แยกกับห้องนั้นก็ตามนะครับ แต่ผูกให้ลูกค้าสามารถเข้าไปเก็บของในทำเลเหล่านั้นได้ มันก็จะตอบโจทย์ลูกค้าในวันนี้ได้ดีขึ้น ข้างหน้าเป็นอย่างไร มันอาจจะเปลี่ยนไปอีกนะครับ แต่อันนี้คือสิ่งที่เราเห็น ลูกค้าต้องการอะไร เรา satisfy needs เขา นะครับ อ่านลูกค้าแล้วก็ไปได้ เพราะโดยสรุปอสังหาไทย ผมคิดว่าเราจะเห็นว่าด้วยตัวเลข มันดูไม่ได้หวือหวา แต่ตอนนี้ มันมีการเติบโตของ infrastructure ที่เกิดขึ้น นะครับ มันมี population ที่ ต่อ household ที่ลดลงเรื่อยๆ แปลว่าคนออกมาหาบ้านใน earlier life stage มากขึ้น อย่างต่อเนื่อง มันมีตลาดต่างชาติ ตลาดหัวเมืองภูมิภาคที่ช่วย sustain growth ของ developer ได้ แต่ developer ต้องกล้าออกไป แล้วก็ไปลองสิ่งใหม่ๆ ลองจังหวัดใหม่ๆ ลอง segment ใหม่ๆ หรือ functionality ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้น อันนี้ผมคิดว่า มัน developer ที่ปรับตัวได้ดีกับสิ่งเหล่านี้ก็อย่างที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่ว่า top six developer ก็มียอดขายเป็นสัดส่วนที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับก่อนโควิดนะครับสิ่งเหล่านี้แหละเป็นตัวที่ดีไซน์ว่าแต่ละคนจะเติบโตได้มากหรือน้อย ในภาวะที่ตลาดอสังหาก็คงเป็นอย่างที่เป็นคงไม่ได้หวือหวา แต่มันก็ไม่ได้หวือหวาอย่างนี้มา สิบยี่สิบ ปีแล้วนะครับแล้ว developer ก็ปรับตัวคนที่มีความสามารถมากกว่าก็คงอยู่ในตลาดต่อไปได้นะครับก็ผมขออนุญาตจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ